เรามาดูกันนะคะว่าเช้านี้เด็กๆเป็นยังไงกันบ้าง เหมือนเดิมค่ะ วันนี้ตั้งแต่เช้าเลยคึกคักคึกคักวิ่งกัน สนุกสนานกันมากเลยค่ะ วันนี้แม่ให้พี่ทองก้อนกับทองหยิบทองหยอดออกมาเล่นกับพี่ๆด้วย แต่พี่ทองแท้นี่ไม่เข้าบ้านแล้วค่ะ ไม่เข้าบ้านและหนุ่มน้อยของเราถูไถ น้องเริ่มติดสัตว์แล้วค่ะ เริ่มร้อง แล้วสงสัยเดือนหน้าแม่กิ่งต้องเอาไปทำหมันแล้วค่ะ ต้องเอาไปทำหมันละ เด็กๆสนุกคึกคักกัน เคนตะกับบองโก้ วันนี้พี่ทองกวาวก็คึกคักด้วยค่ะเล่นกับน้องๆ ส่วนคนนี้แกล้งน้องจนเหนื่อยแล้วใช่ไหมลูก ฮะ พี่ทองสุขแกล้งน้องจนเหนื่อยแล้ว วันนี้แม่จรัสศรีมาอยู่ตรงนี้ค่ะ วันนี้น้องมา ขออยู่มุมนี้อีกวันหนึ่ง ส่วนมองท่าทางน่าจะง่วงแล้ว ใช่ไหมลูก อ๋อ มองง่วงเหรอลูก มองง่วง เนี่ยค่ะ เด็กๆ พอช่วงเช้านี่จะเล่นกันโคมคามโคมคามคึกคักคึกคัก พอแม่กิ่งให้อาหารกินเสร็จก็จะเป็นสภาพนี้ค่ะ เริ่มนิ่งกัน แต่ก็ยังมีเล่นอยู่ค่ะ เอาวันนี้ขอเป็นพี่ทองทิวจะเดินโชว์เหรอลูก ฮะ พี่ทองทิวจะเดินโชว์ใช่ไหม วันนี้พี่ทองทิวจะเป็นนายแบบเหรอลูก เล่นตุ๊กตา แม่กิ่งเอาตุ๊กตาไปแขวนไว้ให้ พี่ทองทิวของเรานี่ก็ สูงใหญ่ค่ะ สูงใหญ่มากดูนะคะ ดู ลีลา ดูลีลาของพี่ทองทิว ลีลาผมสู้ ทองเอกได้ไหมครับ เสียงใคร เสียงใคร เสียงใครไม่เอา ทองสร้อย ทองสร้อย ทองสร้อยจะชอบแกล้งทองหยิบค่ะ ทองสร้อยจะแกล้งทองหยิบ ไม่แกล้งน้องนะลูก ฮะ พอมีการขู่กันก็ กระเจิงกันหมดค่ะ เด็กๆ แต่แม่ต้องเอาทองหยิบไปไว้ในบ้านแล้วเพราะดูท่าทางแล้ว น่าจะเข้ากับทองสร้อยไม่ได้ ก่อนหน้านั้นน้องก็ไม่มีอะไรนะคะ น้องก็เคยเล่นกันได้ แต่อาจจะเป็นเพราะว่าน้องเริ่มโตเป็นหนุ่มแล้วก็ไม่รู้ เนี่ยค่ะ